เพราะฉะนั้นผมสรุปทั้งเดือนนะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้รับต่ำสุดเลยนะครับของเดือนนี้ก็คือ 1,450 บาทนะครับ2เด้งนะครับแต่บางท่านอาจจะได้รับทั้งหมด3เด้งนะครับนี่นะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตารางโอนเงินของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนธันวาคม 68 นะครับเดือนนี้นะครับท่านผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการนะครับถ้ามีบัตรคนจนด้วยนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่ม 2-3 เด้งเลยนะครับและเดือนนี้ก็มีข่าวดีอีกนะครับก็คือเบี้ยที่จะโอนให้พวกท่านในวันต่างๆนะครับจะมีการปรับวันโอนเร็วขึ้นถึง2งวด2รอบเลยนะครับ นี่ก็เป็นปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 69 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดือนนี้เดือนธันวาคมนะครับก็ตรงกับวันที่ 9 ธันวานะครับนี่ก็เป็นเงินโอนงวดที่1นะครับที่โอนเร็วขึ้นนะครับก็คือวันที่ 9 ธันวานั่นเองนะครับกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มต่อมากลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับจำนวน 800 บาทต่อเดือนและจะมี 2 กลุ่มนะครับจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนก็คือกลุ่มผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับกับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและนี่นะครับท่านใดที่ดูคลิปผมมาตลอดนะครับจะทราบดีว่ากลุ่มเด็กกับกลุ่มผู้พิการนี้นะครับตอนนี้กำลังจะปรับเป็นเบี้ยทั่วหน้านะครับก็คือกลุ่มเด็กนี้ไม่ต้องเป็นลูกคนจนก็ได้หมดนะครับลูกคนรวยคนจนได้ทุกคนนะครับจากเดิมนี้จะได้เฉพาะลูกคนจนนะครับกลุ่มผู้พิการก็จะปรับเป็นเบี้ยทั่วหน้าเช่นกัน 1,000 บาทจะไม่มีการแบ่งนะครับว่าผู้พิการต่ำกว่า 18 ปีหรือเปล่าหรือผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะครับอนาคตจะได้หมดทุกคนนะครับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับคาดว่าจะได้รับในช่วงประมาณปีใหม่นี้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ของกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะครับกลุ่มต่อมากลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 60-69 ปีนะครับ700 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 70-79 ปีแล้วก็ 800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับกลุ่มอายุ 80-89 ปีแล้วก็ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับปี 69 นี้รัฐบาลไม่ได้ชงนะครับที่จะปรับเป็นเบี้ย 1,000 ถ้วนหน้านะครับรัฐบาลจะดำเนินการในปีต่อไปนะครับก็คืองบปี 70 นะครับคอยติดตามช่องผมไว้นะครับผมจะคอยตามข่าวเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุนี้อยู่นะครับถ้าผมทราบท่านผู้ชมจะต้องรู้ก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันที่ 9 ธันวานี้เป็นเบี้ยหลักนะครับแต่สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับยังจะมีเบี้ยอื่นๆโอนเข้ามาอีกนะครับมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละเดือนนะครับผมก็ได้รวบรวมมานะครับว่าในเดือนนี้กลุ่มเปราะบางยังจะได้รับเงินอะไรอีกบ้างหรือไม่นะครับ นี่นะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการนะครับถ้าท่านมีบัตรคนจนนะครับท่านจะได้รับเงินก้อนนี้นะครับเรียกว่าได้แน่ๆทุกท่านเลยนะครับก็คือวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 68 นะครับจะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้า1รายการนะครับโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 จำนวน 850 บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้นะครับ วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประชาชน ไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด 850 บาทนี้นะครับท่านจะใช้ครั้งเดียวหมดก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ที่แน่ๆก็คือห้ามเกินเดือนนะครับถ้าภายใน 1 เดือนท่านยังใช้ไม่หมดนะครับเขาก็จะยึดเงินกลับนะครับที่ผมบอกข้างต้นนี้นะครับว่าสะสมไม่ได้นะครับ และวันต่อมาที่จะมีเงินโอนเข้ากลุ่มเปราะบางนะครับก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 68 นะครับวันนี้จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้า 1 รายการนะครับและนี่ก็เป็นอีกเบี้ยนะครับที่ผมบอกว่าโอนเร็วขึ้นเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาทในทุกวันที่ 10 ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละ 800 บาท สรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับ 800 นะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันพุธที่ 24 ธันวาคม 68 นะครับวันนี้จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีก1รายการนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 68 นะครับรอบเก็บตกครั้งที่ 3 จำนวน 800 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา 100 บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน 8 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 โดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับ และนี่ก็เป็นตารางเงื่อนไขนะครับว่าท่านจะได้รับเงินรอบเก็บตกครั้งที่ 3 นี้นะครับท่านจะต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่นะครับตามหมายกำหนดการที่เขาจะโอนก็คือ 24 ธันวาคม 68 นะครับซึ่งวันเดือนปีเกิดของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2508 นะครับสำหรับเบี้ยตัวนี้นะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับก็คือท่านที่เคยได้รับไปก่อนหน้านี้แล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับอันนี้เป็นรอบเก็บตกครั้งที่3นะครับถ้าท่านใดรับไปแล้วก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับอันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหาในการโอนเงินนะครับเขาก็จะจ่ายรอบเก็บตกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งท่านจะต้องทำเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับก็คือถ้ากรณีที่ท่านรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับท่านจะต้องดำเนินการก่อนวันโอนเงิน 3 วันก็คือ ต้องไม่เกินวันที่ 19 ธันวาคม 68 นะครับอันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับหรือถ้าเป็นกรณีที่ท่านไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินให้บุคคลอื่นนะครับหรือให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะครับก็ต้องทำภายในไม่เกิน 8 ธันวาคม 68 นะครับซึ่งสังเกตว่ากรณีนี้วันที่มันจะหมดเร็วกว่านะครับก็คือ 8 ธันวานะครับถ้าท่านใดทำวันที่ 8 ธันวาไม่ทันท่านก็เหลือกรณีเดียวก็คือต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาอีก 11 วันนะครับถ้าเลยวันที่ 19 ธันวาคม 68 นี้แล้วนะครับท่านยังไม่ได้ทำอะไรทั้ง 2 อย่างนี้นะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินในวันที่ 24 ธันวาคม 68 นะครับแล้วเงินก็จะโอนกลับเข้าแผ่นดินนะครับอยู่ที่ว่าถ้าเดี๋ยวกองทุนผู้สูงอายุเขาอารมณ์ดีก็อาจจะเอามาโอนให้ใหม่นะครับแต่ถ้าเขาไม่โอนก็ว่าเขาไม่ได้นะครับเรียกว่าเงินกลับเข้าแผ่นดินแล้วนะครับตอนนี้ และนี่นะครับในเดือนนี้กลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์กันมากมายนะครับผมก็เลยทำการสรุปเงินของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนธันวาคม 68 นี้นะครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละท่านเนี่ยจะได้รับสิทธิ์อะไรกันบ้างนะครับได้รับกันวันไหนนะครับผมสรุปให้ทั้งเดือนเลยนะครับโดยจะมีกลุ่มหลักๆทั้งหมด 6 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มเด็กนะครับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้สูงอายุธรรมดานะครับกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะครับกลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับอีกกลุ่มก็คือกลุ่มผู้พิการไม่ถึง 18 นะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับทีนี้ก็มาดูสรุปแยกแต่ละกลุ่มนะครับกลุ่มเด็ก 0-6 ปีนะครับจะได้รับเบี้ยหลักในวันที่ 9 ธันวานะครับจำนวน 600 บาทส่วนเบี้ยอื่นๆนะครับกลุ่มเด็กนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยกลุ่มเด็กจะได้แค่600นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุธรรมดานะครับจะได้รับเบี้ยหลักวันที่ 9 ธันวานะครับ600ถึง 1,000 นะครับตามช่วงอายุของท่านนะครับส่วนเบี้ยอื่นๆนะครับกลุ่มนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับ 600ถึง 1,000 นะครับตามช่วงอายุของท่านนั่นเองนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับ600 บาทถึง 1,000 บาทในวันที่ 9 ธันวานะครับแต่กลุ่มนี้นะครับมีสิทธิพิเศษแน่ๆ1สิทธิ์นะครับก็คือเป็นมาตรการเพิ่มวงเงินบัตรคนจนปี 68 นะครับจะได้รับในวันที่ 1 ธันวานะครับจำนวน 850 บาทนะครับและกลุ่มนี้นะครับมีโอกาสจะได้รับสิทธิ์อีก1สิทธิ์นะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 68 นะครับจะโอนในวันที่ 24 ธันวาจำนวน 800 บาทนะครับที่ผมบอกว่ามีโอกาสได้ในวันที่ 24 ธันวาหมายความว่าท่านผู้สูงอายุบางท่านถ้ารับไปแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับในวันที่ 24 ธันวานะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยได้นะครับก็ทำตามเงื่อนไขของเขาให้เสร็จนะครับก็จะได้รับโอนในวันที่ 24 ธันวานะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปทั้งเดือนนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับ จะได้รับต่ำสุดเลยนะครับ ของเดือนนี้ก็คือ 1,450 บาทนะครับ 2 เด้งนะครับ แต่บางท่านอาจจะได้รับทั้งหมด 3 เด้งนะครับ นี่นะครับ ถ้าได้รับ 3 เด้งสูงสุดก็จะได้รับเป็นเงิน 2,650 บาทนะครับ กลุ่มต่อมานะครับ กลุ่มผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ กลุ่มนี้ได้รับเบี้ยหลัก 800 บาทนะครับ ส่วนเบี้ยพิเศษอื่นๆ กลุ่มนี้ไม่ได้เลยนะครับทั้งเดือน เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับ 800 บาทนะครับประจำเดือนธันวานะครับ อีกกลุ่มนะครับ กลุ่มผู้พิการอายุไม่ถึง 18 ปีนะครับ กลุ่มนี้ได้รับเบี้ยหลัก 1,000 บาทในวันที่ 9 ธันวานะครับส่วนเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ก็ไม่ได้รับเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยก็ได้รับ 1,000 บาทนะครับมาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับกลุ่มนี้ได้รับเบี้ยหลัก800 บาทในวันที่ 9 ธันวานะครับส่วนเบี้ยพิเศษอื่นๆนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้ได้รับแน่ๆเลยนะครับ2วงเงินก็คือวงเงินแรกนะครับเป็นมาตรการเพิ่มวงเงินบัตรคนจนปี 68 นะครับจะได้รับในวันที่ 1 ธันวานะครับ850 บาทนี่นะครับแล้วก็ยังได้รับอีก1สิทธิ์นะครับก็เป็นเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมนะครับในวันที่ 19 ธันวานะครับจำนวน 200 บาทเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนี้นะครับเรียกว่าได้แน่ๆทุกท่านเลยนะครับจำนวนทั้งสิ้นประจำเดือนธันวาก็คือ 1,850 บาทนะครับเรียกว่าไม่มีท่านใดที่ได้มากกว่านี้หรือท่านใดได้น้อยกว่านี้นะครับ